สวัสดีครับผมเป็นตัวแสบนะครับแล้ววันนี้ครับเรามาทำอะไรสนุกๆกันดีกว่าครับพอดีผมไปเจอวิดีโอนี้มาครับคือเขาเอากัมมี่แบร์เนี่ยไปแช่ในสไปรท์หรือน้ำอัดลมอะไรก็ได้หนึ่งคืนเต็มๆนะครับและเอาออกมาแช่ช่อง freeze พอมันแข็งปุ๊บ เคี้ยวหนุบตับน่าสนใจมากครับแน่นอนครับวันนี้ผมเตรียมมาพร้อมแล้วครับเป็นกัมมี่แบร์นี่แหละแต่ว่าเป็นตัวแบบอ๋อตัวปีศาจต่างๆนะครับหมีเบื่อแล้วเปลี่ยนบ้างนะครับกับน้ำอัดลมก็คือสไปรท์ไม่มีน้ำตาลของผมที่ผมกินเป็นประจำนั่นเองนะครับเอาสองอันนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่านะครับว่าผลที่ออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองชิมให้ดูครับ
ห้าห้าห้า Infinity
อ่ะมาครับแน่นอนครับเยลลี่หมีก่อนเลยนะครับ <laughs> เป็นเยลลี่หมีแต่ว่าเป็นรูปลาย monster ต่างๆนั่นเองนะครับนี่อ่ะใส่กันไปเลย อ่าของผมวันนี้มันจะไม่ใช่รูปหมีนะครับนี่มันจะเป็นรูปแบบอ่าสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับที่ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับนี่ เห็นปะแต่รูปร่างหน้าตาแปลกๆนะครับตัวนี้มีปัญหาเราเราแยกๆมาหน่อยหนึ่งก่อนก็ได้อันนี้น่าจะโดนความร้อนมาแน่เลยเหนียวติดกัน <laughs> อ่าจับจับแยกๆกันเวลาโดนน้ำอัดลมมันจะได้เข้าถึงกันหมดนี่อ่ะโอเคจากนั้นครับต่อไปน้ำอัดลม อ่าใส่แค่พอท่วมก็น่าจะได้แล้วนะครับแต่ว่าเหลือเผื่ออีกนิดนึงก็ดี อันนี้อ่ะให้ท่วมให้โดนให้หมด อึ๊บ อ่าโอเคที่เหลือก็ดื่มครับ <laughs> อ่ะมาดูใกล้ๆครับนี่ที่เห็นเป็นอย่างเงี้ยคือน่าจะเป็นน้ำอัดลมกำลังซึมเข้าไปในเยลลี่หมีของเราแน่นอนครับฟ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 ับเสียงนี่สู้ซ่ามากเลยนะครับอ่าเราก็ทิ้งไว้แบบนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเรามาทำกันต่อนะครับไปกันเลย และยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปเอ้าเฮ้ยไม่เป็นงั้นแหละครับพี่น้องไม่เห็นเหมือนที่เคยดูดูมาเลยนะครับอันนี้มันเป็น อ้าว โอ้ โว้ว ละลายกลายเป็นน้ำเลยครับ ของผม เยลลี่ผมละลายเป็นน้ำแบบนี้เลย แล้วผมจะเอาไปแช่ตู้เย็นยังไงล่ะครับงามไส้ เอ้า <laughs> มันละลายครับนี่อันนี้ที่พอจะตักได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาอ่ะ โอเค นี่ครับ หนึ่งเดียวที่พอ อืมไม่ได้เลยครับ <laughs> ทำไมเป็นเงี้ยอย่างนี้ผมก็ไปต่อไม่ได้แล้วครับไม่รู้จะเอาไปแช่ยังไงเลยเนี่ย <laughs> เหลวเลยครับงามไส้ นะครับผมทำแล้วได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆล่ะครับทำได้แบบไหนกันคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักนิดอะไรเนี่ย เออโอ้ถ้าถามถึงสาเหตุนะ ผมว่ามันมีหลายสาเหตุมากหนึ่งอาจจะเป็นด้วยสไปซ์คนละสูตรสูตรน้ำตาลสูตรไม่มีน้ำตาลเมื่อกี้ที่ผมใช้คือสูตรไม่มีน้ำตาลสองคือตรงตัวเยลลี่หมี ผมก็ใช้ยี่ห้อเดียวกันกับที่ดูมาครับ Haribo ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึง มันถึงละลายละลายมันไม่เป็นก้อนเลยแล้วมันมันทำให้เราไม่สามารถหยิบไปแช่ต่อได้นะครับเออกลายเป็นน้ำไปหมดเลยกลายเป็นน้ำสไปซ์เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างนี้ผมจะสามารถชิมได้ไหมครับเดี๋ยวผม ลองชิมดูสักนิดก็ได้นะอ่ะ เฮ้ยเป็นเหมือนกินน้ำหวานเลยครับจากจากน้ำสไปซ์ซ่าๆเหมือนกินน้ำหวานรสผลไม้และเยลลี่แบบนั้นเลยนะครับอืม ได้อยู่เอางี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆช่วยคุณพวกผมดูหน่อยนะครับจะให้ผมดูตอนต้นก็ได้ว่าเฮ้ยผมผิดพลาดตรงไหนผมไม่เหมือนตรงไหนนะครับ ผมก็ก็แช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงตามที่เขาบอกหรือว่าจริงๆเขาแช่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าอันนี้ต้องลองใหม่ครั้งหน้านะครับวิดีโอนี้เอาเป็นว่า fail <laughs> ถือว่าวิดีโอนี้ผม fail ไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอทดลองใหม่ก่อนเจอสูตรที่ใช่เมื่อไหร่วิดีโอหน้าแต่เอาเอาให้แบบเป๊ะๆเลยไม่ต้องมาผิดๆถูกๆมั่วๆแบบนี้แล้วนะเดี๋ยวผมขอไปทดสอบทดสอบทดลองดูหลายสูตรก่อนนะครับอ่ะยังไงถ้าเพื่อนๆเจอส่วนไหนที่คิดว่าน่าจะต้องปรับเปลี่ยนคอมเมนต์บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ไปอ่าลองปรับเปลี่ยนลองทำสูตรดูเดี๋ยวไว้ได้เมื่อไหร่ทำวิดีโอให้ดูใหม่นะครับเผื่อจะได้กินแบบครอบครอบครอบแบบวิดีโอที่เราดูในตอนต้นนั้นบ้างนะครับเหตุการณ์เป็นไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ fail อีกแล้ววิดีโอนี้เจอกันวิดีโอหน้าครับกับรายการพิสูจน์ที่หายไปนานนะครับสวัสดีครับ